Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ อยู่กับบุญส่ง ไลฟ์สไตล์เช่นเดิมนะครับ วันนี้วันหยุดนะครับวันอาทิตย์นะครับ เป็นอาทิตย์ที่ หวยออกพอดีนะครับ แต่วันนี้จะมา กรีดรอบที่3นะครับ สัปดาห์ที่แล้วก็กรีดไปแล้วนะครับ ก็มีเริ่มมีแตก เยื่อหุ้มขึ้นมาใหม่นะยอดใหม่ เดี๋ยวเราก็จะกรีดตรงนี้นะครับ กรีดแล้วก็ตกแต่งตาม โคน ตรงนี้นิดหน่อยนะครับพวกนี้ แต่ง กาบ นะครับ นะ แต่งให้มันแยกออกมาเนาะก็ยังเป็นคงเป็น3ต้นเดิมเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่ได้เอาลงกระถางนะคงจะเป็น นะเดี๋ยวเดือนหน้านะก็เอาลงนะครับเพราะมันยังแตกใบนะ ไปได้เรื่อยๆอยู่นะครับ ก็ เดือนหน้าน่าจะพอดีนะเอาลงกระถาง โอเคครับเราไปเริ่มกรีดกันเลยครับ เริ่มแตกยอดใหม่โอเคครับไปเริ่มกันเลย ก็ต้องแต่งใจเย็นๆนะครับ ค่อยกรีดไปนะครับ ก้าน อนาคตก็จะเป็นลำต้นนะตรงนี้เราก็ต้องกรีดดีๆนะครับ ครับนี่ก็ กรีดลงไป ต้องระมัดระวังนะครับ ยอดมันจะ หักง่ายยอดอ่อน กรีด ก้านที่เกิดมาใหม่นะแตกยอดมาใหม่เราก็ต้องกรีดก้าน เกานะครับเพื่อไม่ให้มัน สูงนะเพื่อให้มันแกน เราต้องกรีดเพราะว่า ไอ้ เยื่อที่มันหุ้มยอดเนี่ยมันจะทำให้ ใบสูงขึ้นนะครับ สูงขึ้นยาวขึ้น เราก็ต้อง กรีดให้มันแผ่ออกนะครับ ระวังในเรื่องยอดนะครับ จับไม่ดีในยอดหัก กรีดยากนิดนึงนะครับ แผ่มันออกมา ดัด กิ่งเก่า ค่อยตัดออก อันนี้ก็เริ่มมีหุ้มแล้วนะครับแล้วก็ กรีดต่อไปเลย แต่ มันอ่อนมากก็ต้องระวังนะครับ ไม่งั้นนี่กิ่งหักได้ง่ายๆ กรีดไปอย่างนี้ก่อนนะครับไม่ต้องออกเยอะนะ ยอดอ่อน แล้วเราใบให้มันแก่นะ แล้วเราค่อยนั่นอีกทีนึง ตกแต่ง โคนกาบซะหน่อยนะครับ ค่อยแต่งไป ต้นต่อไป ก็เหมือนกันนะครับตอนนี้มันเริ่มหุ้มยอดแล้วนะครับแล้วก็ต้องกรีด ค่อยๆเอาปลายตะกิดนะครับ กรีดทั้งสองด้าน ได้ประมาณนี้นะครับ ใน สองต้นที่เพาะไว้ตอนนี้ก็ เริ่มเขียวแล้วนะครับ ที่เอาลงกระถางไว้ในคลิป ก่อนหน้านั้นนะครับ ก็เริ่มเขียวแล้ว เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็ค่อย เอามา กรีด ที่เรา ผ่ายอดไว้นะครับ ที่เรา ผ่ายอดไว้นะครับ เดี๋ยวสักพักก็ต้องเอาไปกรีด ก็ต้องใจเย็นๆนะครับ รอใช้เวลา กว่าจะได้ บอนไซมะพร้าวที่สวยงามนะครับ เราก็ต้องใจเย็นๆ นี่ก็เปิดยอดไปอย่างนี้นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวรออาทิตย์หน้าน่าจะได้กรีดออกอีกรอบหนึ่ง นะ วันนี้อากาศร้อนมากนะครับ ฝนไม่ตก ไม่ตก อากาศก็ร้อน เราค่อยๆสร้างลำต้นนะครับ เป็นลำต้นมา เดี๋ยวเรากรีดให้มันเป็น ร่องดีๆ ลำต้นจะได้สวยงาม ตอนนี้รากเริ่ม ยาวถึงก้นแล้ว เดี๋ยวเดือนหน้าต้องเอาลงกระถางแล้ว นะครับ อันนี้จะเป็นทรงแบบตูดมกตูดมด แต่งสักหน่อย อันนี้เอากาบตัวนี้ออก รอให้มันเขียวเนาะจากขาวๆให้มันเขียว กาบมันจะได้แยกเป็นกาบใครกาบมันทีนี้เราก็แต่งนี้ก่อน ก็โอเคครับวันนี้ก็ แต่งรอบที่3นะครับสำหรับ3ต้นนี้ นะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับนะครับก็ ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ